ร้างชื่อเสียงและความร่วมมือด้านดนตรีระหว่างประเทศไทย และประเทศญี่ปุ่นฝ่ายชายครับกับ Japan Expo Legendary Award ได้แก่ คุณ คุณพิชยานิมิตไพศาลกุลครับคุณพิชยานิมิตไพศาลกุล เย้ ว้าว นะฮะ
เอาละค่ะ
นี่แหละครับคืออีกหนึ่งตำนานของวงการเพลงไทยนะฮะ
เอาละค่ะ
ก้องไม้นั่นเองครับ
เดี๋ยวถ่ายทีละรูปแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันอีกหนึ่งช็อตนะคะ มา ขอทีละขอทีละขอทีละช็อตแล้วก็ขอร่วมกันอีกหนึ่งช็อตด้วยนะคะ โอเคนะคะ ด้านหลังโอเคขอทั้งสองคนกับคุณออคุระ
ทั้งสองท่านนะครับพร้อมกัน
สามเมตรมวยไก่お願いします。ゴルフとマイクなのでお願いします。
เรียกว่า complete นะฮะสำหรับชีวิตติอย่างเรา
Complete มากเลยค่ะ
นะฮะวันนี้ได้เห็นก้องไม้ตัวเป็นบนเวทีเลย
ณจุดนี้ต้องนิปปอนไอนิยูกิโอะนะคะ
ขอกล้องหลังหน่อยนะครับ
โอเคค่ะด้านหลังถ่ายเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากค่ะ โอเคนะคะありがとうございます。
แล้วรางวัลต่อไปครับกับรางวัลส่งเสริมการท่องเที่ยวญี่ปุ่นเจอเองนะครับผม ได้แก่ คุณนภัสสรสุวรรณานนท์ รวมไปถึงคุณเบลสุวรรณานนท์ด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะโอเมเดโตโกไซมาเดี๋ยวถ่ายรูปช็อตแรกขอเป็นช่างภาพบนเวทีนะคะ ต่อไปช่างภาพด้านหลังค่ะ ที่ยกมือขึ้นนะคะ โอเคค่ะ
ขอกล้องด้านหลังหน่อยนะครับ
สวยงามนะคะ ได้รูปสวยไหมคะ ขอบคุณมากค่ะอาริกาโตโกไซมัสอันนี้ขออนุญาตไปรางวัลต่อไปเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
รางวัลนะคะ นักแสดงหน้าใหม่จากซีรีส์ยอดนิยม Expo Rookie Awards ได้แก่ คุณวชิรวิทย์ไพศาลบุญพงศ์และคุณ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
おめでとうございます。
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รุกกี้แห่งปีเลยนะฮะ
ช็อตแรกขอช่างภาพบนเวทีก่อนนะคะ อีกช็อตหนึ่งช่างภาพกลางกลางลานเลยค่ะ ที่ยกมือขึ้นนะคะ
นะฮะนี่คือคุณออกัสวชิรวิทย์นะครับผมแล้วก็คุณแม็กซ์ณฐพัฒน์
โอเค สวยงามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับรางวัลส่งเสริมประเทศไทยให้เป็นที่รู้จัก Japan Expo Media and Influencer Award ได้แก่ ลุคอิชิกาวะ
おめでとうございます。ขอรูปแรกนะคะช่างภาพบนเวทีขอรูปแรกนะคะはいまずステージ上のカメラマンに目線お願いいたします。อ่าบนเวทีก่อนนะคะ และเดี๋ยวรูปต่อไปนะคะช่างภาพกลางลานเลยค่ะはいもう一枚撮ります。はい会場中央のカメラマンに目線お願いいたします。โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ โอเค สวยงามมากค่ะ ขออนุญาตไปรางวัลต่อไปเลยนะคะ รางวัลต่อไปได้แก่ เป็นที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่น Japan Expo Content Promoter Award ได้แก่ คุณสายทิพย์มนตรีกุล ณ อยุธยา และคุณวรวิทย์ไวยเจรนัยค่ะ
เย้ และแน่นอนนะครับนี่คือหัวเรือใหญ่ครับแห่งเชนสองห้าหกหนึ่งนั่นเองครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะช่างภาพบนเวทีก่อนเลยนะคะช่างภาพบนเวทีก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะบนเวทีถ้าถ่ายเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นช่างภาพกลางลานเลยนะคะคนที่ยกมือขึ้นนะคะขอสายตาแพนไปที่ช่างภาพกลางลานเลยนะคะ
ครับ ครับผมกล้องด้านหลังหน่อยนะฮะ
แล้วก็กล้องหลังสุดนะคะขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับแล้วรางวัลต่อไปครับกับรางวัลนักแสดง Japan Expo Relationship Award นะครับได้แก่ คุณจิตรพรโพธิหกกับคุณจวินันท์อนุกูล
おめでとうございます。おめでとうございます。
ว้า
ขอ
ว
ถ่ายรูปนะคะ ขอช่างภาพบนเวทีก่อนเลยนะคะ
น่าจะถูกใจแฟนๆแล้วนะครับสำหรับรางวัลนี้
ขอช่างภาพบนเวทีก่อนนะคะ จากนั้นจะเป็นช่างภาพกลางลานนะคะ ขอบนเวทีก่อนนะคะ
ขอบเวทีก่อนนะครับ
ค่ะมีช่างภาพที่ยกมือขึ้นท่านนั้นแหละค่ะ ขอสายตาแพนไปที่ตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ สวยงามค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขออนุญาตประกาศรางวัลต่อไปเลยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
เป็นรางวัลนักแสดงรุ่นเมืองญี่ปุ่น Japan Expo Next Generation Award ได้แก่ คุณกฤตินกิจจารุวรรณกุลและคุณเมธราชพันธ์ค่ะ
โอ้
おめでとうございます。
เจ้า
おめでとうございます。
นะครับนี่ก็เป็น
เอาละค่ะ
ครับ
ขอรูปแรกบนเวทีก่อนนะคะ
ครับผมรางวัลศิลปินไทยที่เป็นที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะต่อกันด้วยนะครับกับรางวัลนี้นะครับรอสักครู่นะฮะ รางวัลนี้คือ Japan Expo Next Generation Award นะครับ
おめでとうございます。ขอช่างภาพด้านหลังด้วยนะคะ ขอช่างภาพด้านหลังด้วยนะคะ
ต้องบอกว่ากำลังมาแรงมากๆนะสำหรับคู่นี้ครับ
โอเคค่ะ
แล้วรางวัลต่อไปครับกับที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่น Japan Expo Artist Award ครับได้แก่ คุณ พวัชจิตสว่างดี
ถ่ายรูปช็อตแรกนะคะช็อตแรกขอช่างภาพบนเวทีก่อนเลยนะคะช็อตแรกขอช่างภาพบนเวทีก่อนเลยนะคะ อ่าขอช่างภาพบนเวทีก่อนเลยนะคะ อ่า อ่าขอนี้ภาพเคลื่อนไหวนิดนึงนะคะ และหลังจากนี้ขอขออีกหนึ่งช็อตนะคะช่างภาพด้านหลังนะคะ
ด้านหลังเลยครับ
อ่ากลางลานเลยค่ะขอนะคะอีกหนึ่งช็อตนะคะด้านหลังโอเคไหมคะโอเคนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
รางวัลต่อไปนะคะรางวัลการส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นผ่านภาพยนตร์แวดวงชาวไทย Japan Expo Producer Award ได้แก่ คุณ ณัฐพลมงคลสวัสดิ์ค่ะ โอเมเดโตโกไซมัส รูปแรกขอช่างภาพบนเวทีก่อนเลยนะคะช่างภาพบนเวทีค่ะ
เย้
ต่อไปขอช่างภาพด้านกลางลานนิดนึงนะคะขอกลางลานมีช่างภาพของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ
ครับผม
สวยงามขอบคุณมากค่ะ
ครับผมรางวัลต่อไปนะครับกับรางวัลนิยมในประเทศญี่ปุ่น Japan Expo Popular Star Award นะครับได้แก่ คุณแจนพิพัฒน์ศิรกุลครับ รวมไปถึงคุณวิศนาสุวรรณกุล
おめでとうございます。おめでとうございます。ขอถ่ายรูปขอช่างภาพบนเวทีถ่ายรูปก่อนนะคะ ขอช่างภาพบนเวทีก่อนนะคะ
ครับผม
อ่า เอาละค่ะขอภาพเคลื่อนไหวนิดนึงนะคะ และเดี๋ยวต่อด้วยช่างภาพด้านหลังด้วยนะคะ ขอช่างภาพด้านหลังด้วยค่ะ สวยงามนะคะ โอเคช่างภาพด้านหลังนะคะ ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตประกาศรางวัลต่อไปเลยนะคะ รางวัลต่อไป ผู้สร้างชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่น Japan Expo Actors Award ได้แก่ คุณ ตะวันวิหก
ว้าวยินดีด้วยนะครับกับเตนิวนะฮะ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะช็อตแรกขอเป็นช่างภาพบนเวทีนะคะช่างภาพบนเวทีก่อนเลยนะคะ
แฟนคลับนะฮะอย่าเผาส่งเสียงมาเลยเร็ว
เอาละค่ะต่อไปนะคะขอช่างภาพกลางลานนะคะขออีกช็อตหนึ่งขออีกช็อตหนึ่งขออีกช็อตหนึ่งค่ะโอเคค่ะ
และรางวัลต่อไปครับกับรางวัลที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่น Japan Expo Music Award ได้แก่ คุณผลิตโชค
おめでとうございます。おめでとうございます。ค่ะขอถ่ายรูปนะคะขอช่างภาพบนเวทีก่อนเลยนะคะขอช่างภาพบนเวทีก่อนนะคะและจากนั้นนะคะรบกวนขอแพนสายตาไปที่ช่างภาพด้านหลังด้วยนะคะช่างภาพด้านหลังด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะโอเมเดโตโกไซมัสด้านหลังภาพสวยนะคะเรียบร้อยค่ะและนี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณซุปเปอร์เวชเอกธุระประพันธ์พร้อมด้วยคุณโทมุนิโคริขึ้นมาเป็นเกียรติร่วมถ่ายภาพบนเวทีด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะはい、ここで、えー、ドキュメント撮影を行いたいと思います。皆さん、ぜひステージの中央に寄っていただければと思います。
ต้องครับ แฟนคลับครับ แฟนคลับทุกคนครับส่งเสียงหน่อยเลยขอวิดีโอหน่อยนะฮะ
ขอสัญลักษณ์ infinity ด้วยนะคะ ขอสัญลักษณ์ infinity ด้วยค่ะ
ขอ infinity ด้วยนะครับ ว้าว สุดยอดนะครับ ขอภาพนิ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ขออีกกล้องนะครับ ขอกล้องไกลหน่อยนะครับ ขอกล้องไกลหน่อยนะครับ ถ้าได้แล้วให้สัญญาณด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอาละครับและรางวัลอีกหนึ่งรางวัลพิเศษนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปี เราจะมีรางวัล Golden Popular Award นะครับ ให้แก่บุคคลในแวดวงบันเทิงครับที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดนะครับ และจะได้รับโล่ สนับสนุนโดยห้างทองเยาวราชนะครับ โดยเราจะทำการเปิดให้โหวตตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกสิบแปด นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ คะแนน ในกติกาและตามโหวตที่เรากำหนดนั่นเองนะครับ
ค่ะและผู้ได้รับนะคะคะแนนสูงสุดและได้รับรางวัลไปนะคะ นั่นก็คือ ขอแสดงความยินดีกับคุณ ผลิตโชคอายนะ Japan Expo Golden Popular Award นะคะ คุณผลิตโชคนะคะมารับความรักกันเลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
นะครับได้ไป หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบคะแนน
ขอกล้องหลังขอกล้องหลังหนึ่งช็อตค่ะขอกล้องหลังนิดนึงค่ะ ขอกล้องนิดนึงค่ะ กล้องหลังกล้องหลังสวยไหมกล้องหลังโอเคไหม
ได้ไหมครับ
งามนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะคุณมากิคาวามุระเป็นอย่างสูงนะคะที่อุตส่าห์นะคะสละเวลาอันมีค่ามามอบรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้นะคะ
เอาละครับ ขออีกหนึ่งรูปนะฮะให้ไปเอาละครับ และในโอกาสนี้นะครับ เราจะมีการมอบกับรางวัลในลำดับสุดท้ายนะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณภัทรอนงค์ ณ เชียงใหม่ครับ รองผู้ว่าการด้านการตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับขึ้นมามอบรางวัลพิเศษขอกราบเรียนเชิญครับ และ ลำดับสุดท้ายครับกับรางวัลไทย Japan Legendary Artist Award
はい、本日ですね、最後の賞となります。タイジャパンレジェンダリーアーティストアワード。ได้แก่ คุณคาซึยะ กาเมนาชิ กาเมนาชิคาซึยะさんでございます。ご登場お願います。おめでとうございます。おめでとうございます。はい、ここでですね、まず、ステージ上のカメラマンです。ステージ上のカメラマン、そして動画撮ります。動画です。動画でございます。動画です。ตอนนี้นะคะเรียนเชิญคุณเฟิร์นแล้วก็คุณโปโมร่วมถ่ายรูปด้วยนะคะ สเตจ สเตจのカメラマンお願いします。ステージのカメラマン。เวทีก่อนนะคะบนเวทีก่อนนะคะ ขอช่างภาพด้านหลังด้วยนะคะ 後ろの後ろのカメラマンに目線お願いします。後ろのカメラマンに目線お願いします。はい。
ครับ เย้
中央の中央の青いハッピのカメラマンに目線をお願いいたします。OK ですか？ OK です。ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะรูปภาพสวยๆมากค่ะ
และในโอกาสนี้นะครับ และในโอกาสนี้นะครับอยากให้ทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลบนเวทีนะครับได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับถึงกับการรับรางวัลในครั้งนี้นะฮะขออนุญาตเริ่มต้นจากคุณณัฐพงศ์เป็นท่านแรกนะครับ